ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะพี่ Mustang กับ Duo-Sonic มันต่างกันยังไงกัน
มันก็เป็นแนว Offset อะครับ
อือฮึ
Offset ก็คือกีตาร์ทรงที่มันไม่แบบเขาเรียกไงนะไม่ใช่เป็นทรงสมมาตรที่เราเห็นเห็นกันอะ
อ่ามี
แล้วมันเป็นที่นิยมอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็หายไป
อืม
จนแบบมาเจอยุคแบบ เก้าสิบ ต้น เขาเรียกไงนะศาสดาของเราเคิร์ตโคเบนครับ
น่า นะก็ลองไปไปลองมาฟังก่อนหรือไม่ก็ลองไปลองจับดูที่ Music Arms ครับผมว่านะ ถ้าใครที่แบบมีความแบบมีความรู้สึกเป็นของตัวเองนะจับปุ๊บรู้
Music Arms
สวัสดีครับผมนะครับพบกันแล้วกับผมนะจ๊ะแล้วก็
สวัสดีครับ และแบ็คครับ
ครับผมนี่ในมือของผมสองตัวนี้นี่เป็นอะไรที่บอกเลยว่ามันถุยลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เอ้ยผมจะบอกเลยนะว่าวันนี้นะมีอะไรแปลกใหม่ให้เพื่อนดูอีกแล้วแน่นอนครับผมกับวันนี้เรามาอยู่ในรุ่นอะไรพี่
วันนี้เรามาสาย grunge ครับ
ครับผม
วันนี้มากับ Mustang แล้วก็ Duo-Sonic ครับ
อ่าตัวนี้เป็น Mustang
Mustang อันนี้ Duo-Sonic ครับ
ครับผม ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะพี่ Mustang กับ Duo-Sonic มันต่างกันยังไงกัน
มันก็เป็นแนว Offset อะครับ
อือฮึ
Offset ก็คือกีตาร์ทรงที่มันไม่แบบเขาเรียกไงนะไม่ใช่เป็นทรงสมมาตรที่เราเห็นเห็นกันอะ
อ่ามีปิ๊บเปรี้ยว
อาจจะเป็นเอออาจจะแบบอันนี้ยาวอันนี้สั้นตูดไม่ตั้ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเหมือนพวกแบบ Mustang
อืม
อะไรนะแล้วก็ Duo-Sonic แล้วก็มีพวก Jaguar
อ่า
Jazzmaster อะไรพวกเนี้ยครับประเภทนี้
เออ คือพวกนี้มันก็จะไปได้ทางกลิ่นคือเสียงเสียงมันจะไปทาง Strat หรือไปทาง Tele
เขาพยายามจะเลี่ยงเลี่ยงแบบเขาเรียกไง mainstream ใช่ไหม Tele Tele ก็
เออ
Strat ใช่ไหม
อืม
อันนี้จริงๆแล้วอ่ะไอ้พวกแบบตระกูลพวกนี้มันมาจากแนว surf อะครับดึงดึงแนว surf อะนึกออกปะ surf เออดนตรีแนว surf
แนวเซิร์ฟ อืม ครับ
แล้วมันเป็นที่นิยมอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็หายไป
อืม
จนแบบมาเจอยุคแบบ เก้าสิบ ต้น เขาเรียกไงนะศาสดาของเราเคิร์ตโคเบนครับ
น่ะ อ่ะอย่าง
เอามา
อย่างถ้าเดาง่ายๆก่อนอย่าง Mustang เสียงต้องออกทางไหน
มันก็มีความแบบ เก่าๆเก่าๆอะไรเงี้ย
แห้งๆหน่อยไหม
ไม่เชิงไม่แห้งเท่าไหร่มันก็แบบเป็น
ไม่แห้งเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวต้องไปลองฟังดูครับ
อ่า อะไรอย่าง Duo-Sonic ล่ะ
อันนี้ก็มันคล้ายๆเป็น Mustang ในอีกเฉดหนึ่งอะครับ
ออกไปทาง modern หน่อย
อ่า modern เล่นง่ายๆปิกอัพแบบแรง
อืม
แรงแบบไม่ได้แบบแรงแบบแรงมากครับมันเป็นแรงแบบ single coil ครับ
อ่ะ
dynamic ดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมจะบอกว่าแล้วจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งคือเรื่องของการวางปิกอัพ
อืม
ผมจะค่อนข้างไม่ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อ้า
อันนี้อันนี้วางเฉียงขึ้นหมดเลย
อ้า
อันนี้ตัว bridge เป็นแนวเขาเรียกไงนะ
อ้าตรง
ตั้งตรงธรรมดา
ตั้งแต่นี่เฉียงเฉียงทั้งคู่ด้วย
อืม
ก็เดี๋ยวว่ากันว่ามันเป็นยังไงอ่ะเอาสเปคก่อนดีกว่าเอาตรงไหนก่อน
อืม อ่างั้นเรามาดูกันที่ Duo-Sonic นะครับ
จ้ะ
body ก็จะเป็น Alder ครับ ตามสไตล์ Fender แล้วก็คอเป็น
อืม
Maple Fingerboard Maple ยี่สิบสอง fret
อืม
Pickup เป็น single coil คู่
อ่ะ
Selector สามทางหนึ่ง volume หนึ่งโทน
ครับ ครับ
เรียบง่าย
ครับผม
แล้วก็จุดขายอีกข้อหนึ่งของกีตาร์ทรงนี้ก็คือสเกลครับ สเกลยี่สิบสี่
อื
มันจะเป็นสเกลสั้นนะครับ
ม
ปกติ Strat ทั่วไปมันก็จะเป็นยี่สิบห้าครึ่งใช่ไหม อันนี้เป็นสเกลยี่สิบสี่ก็คือคอสั้นปุ๊บดันสายง่ายละ
อ่า
ทรงเข้าเข้ากับน่ารักด้วย
อ่ะ
ใช่
มาทีนี้มาดูเรื่อง Mustang บ้างเดี๋ยวผมบอกสเปคให้
โอเค
Mustang ตัวนี้เนี่ย body เป็น alder ครับ
อืม
อ่าคอเมเปิล
อืม
อ่าและคอขาวด้วย
อืม
นะครับผมแต่ว่า จุดต่างเลยก็คือเรื่องของปิกอัพปิกอัพตัวนี้เป็น Mustang
อืม
เป็น Mustang ของเขาแต่ว่าการวางเนี่ยเขาจะวางเฉียงเฉียง
อืม
bridge ก็เฉียง neck ก็เฉียง
อืม
อ่าจะเป็นอารมณ์ คือมันจะมันอย่างอย่างอย่างตัวนี้มันจะวางเหมือนคล้ายๆ Tele
ใช่ ตัวหลัง ตัวหน้าเหมือน Tele
เออ
ตัวหลังอะเหมือน Strat
อ่ะคืออย่างไอตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยตัวหน้าจะเหมือน Tele แต่ตัวหลังอาจจะเป็นเหมือน
อืม
Strat
อืม
อ่ะแต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย เอียงทั้งคู่
มันเอียงทางเดียวกันปะ
เอียงทางเดียวกันด้วย
ไม่หมายถึงว่า อ๋อ ใช่ใช่เอียงขึ้น
เอียงทางเดียวกันใช่
อืม
เออเอียงทางเดียวกันไอ้จะเหมือนจะเอียงกว่า
อืม น่าจะละประมาณนั้น ได้แต่ผมว่าเท่ากันนะเอียง
น่าจะเท่ากันแหละ
โอเค
เออ ก็เอาเป็นว่ามันเอียง เออเอาว่ามันเอียงเว้ย
โอเค
นะจ๊ะแล้วก็ selector สามทางหนึ่ง volume หนึ่งโทนนะจ๊ะสวยงามมากๆหน้าตาดี Made in Mexico
อ่า เพจหลังนะครับเป็นโลโก้ Fender
น่าโดนแน่นะ
หล่อๆเลย
ครับผม
ไอ้ต่างกันอย่างนึงอันนี้หัวโตด้วย
อ่าถูก
เจ็ดสิบสไตล์
คือผมกับพี่แบ๊กเนี่ยก็จะมีต่างนิดนึงตรงที่ผมหัวโตกว่าแค่นั้นเอง
โอเคครับ หัวกีตาร์
นะฮะ หมดกีตาร์ดิพี่ก็เอากีตาร์มาคุยกัน
อ๋อ
เออ
เฉียบ โอเคครับ Duo-Sonic นี่มันก็เป็นกีตาร์จริงๆ แล้วมันเป็นอยู่ในกลุ่มวินเทจของ Fender นะ เพราะว่ารุ่นนี้ครับเขาผลิตมาตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งเก้าห้าหก เก่ามากเลยนะ
โคตรเก่าห้าหกอ่ะ
ก็
เออ
ก็อะไรนะ Tele มาปีเลยนะ ห้าศูนย์ห้าสอง Strat มาปี
ครับ
ห้าสี่
อ่าขาดไปสองปีอ่ะ
อันเนี้ยเออนี้สร้างหลังจาก Strat สองปี
อืมอืม
อืม
ค่อนค่อนข้างล้ำเหมือนกันนะคนยุคนั้นนะคิดมาได้ไงวะ
เท่ดีนะ
เออมันก็ดูดีใช้ได้
เจ๋งดี อ่ะ ของ Mustang บ้าง
อ่ะส่วน Mustang Mustang ตัวนี้มาหลังหน่อยมาปีหกสี่
อืม อืม
มามาช้ากว่ามาเกือบสิบปีเหมือนกันนะ
ใช่ ผ่านยุคมาช่วงยุค
เออ
top form แล้วนะ
ใช่แต่ก็หายไป
อืม
หายไปแล้วก็มาโผล่อีกทีตอนปีอ่ะเก้าสิบแล้วมั้งที่พวกอ่ะเคิร์ตโคเบนมาใช้อะอย่างเงี้ยนั้นปีหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า
อืม อืม อืม
อะไรประมาณอย่างนั้น
อืมพวกสายสาย
ก็หล่อเท่
สายดนตรีแบบ เอกลักษณ์หน่อยเนาะ
อ่า นั่นแหละ ส่วน Mustang เนี่ยมีทั้งหมด สาม สีพี่ อันนี้เป็น Sunburst Sunburst มี Sonic Blue ด้วย แล้วก็จะมีไอไอไฟ
อืม
Mist Gold
อืม
อ่านั่นสีทอง
โอเคส่วนนี้อันนี้มีสามใช่ไหมนี่ก็มีสามเหมือนกัน
ครับ มามีสีอะไรบ้างพี่
อ่ามีสีนี้ครับสีนี้ครับสีท้ายภูครับ
อืม
แล้วก็ Desert Sand
อ่า
แล้วก็อีกสีหนึ่งมันก็หวานหวานนะ Seafoam Green ครับ
เอาซีฟู้ดกินเหรอ
Seafoam สิ
<laughs> หิวแล้ว
แหมหิวเลย
เออ อ่ะ ไปฟังเสียงกับเอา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 ตัวไหนก่อน เอาตัวเอาตัวนี้ก่อน
อันนี้เอา Duo-Sonic ก่อน
Duo-Sonic ก่อนนะ ไปดู Duo-Sonic เป็นไง
ฟัง
Music Arms.
พี่แบ็ค Duo-Sonic เป็นไงบ้าง
มันเท่นะเสียงมันมี character
อืม
แบบมีเอกลักษณ์แบบ เป็นแบบ มันแบบไม่ใช่ Fender ไม่ใช่ Strat ไม่ใช่ Tele มันก็คือต้อง Duo-Sonic ครับถ้าอยากได้เสียงแบบนี้ก็ต้องตัวเนี้ย
เออ มันก็มีความเอกลักษณ์ของมันเสียง clean จะออกไปทางไหน
ใช่อยาก ชัดๆ dynamic ดีๆอ่าปิ๊งปิ๊งหน่อยแต่มันไม่ได้ปิ๊งแบบ
อืม มีแก้วเสียงใสๆ ใช่
Tele นะไม่ได้แป๊กไม่ได้แบบแต่ว่ามันจะมีแบบของมันอะ
อืม เออ มันจะมีความเป็นแก้วเสียง แก้ว แก้วเสียงเลยครับความรู้สึกแบบนั้น
เป็น ใช่กลางใสๆ
ใช่ จะใส จะไม่
แต่ low ดีด้วยนะ low low ดีเฉย
ใช่ เออ
ตัวบางๆเงี้ย
นะแล้วเสียงแตกไปไง
โอ้โหมันมาก
ก็เอาอยู่อยู่
เสียงแตกเขาเป็น single coil ที่เล่นสนุกมากครับตัวนี้
สาดได้อยู่นะ
สาดได้สบายเลย
นะ สบาย อ่ะ ผ่านไปสำหรับตัว Duo-Sonic ไปดู Mustang กันบ้าง
อืม
Music Arms.
อ่า Mustang เป็นไงพี่
Mustang มันเท่ครับมันเขาเรียกมีความม้านะ
มา
ม้าม้าพยศ
ไอ้มาพยศคือเสียง clean ไปทางไหน
ก็ มันเป็นสไตล์ ไม่เหมือนตัวนี้นะตัวนี้จะ หนาคมอุ่นอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าใสๆเด้งๆกว่าอะไรประมาณนี้
อืม
อ่านี่มันมีความเด้งกว่าแต่ว่าไม่ได้โฟกัสย่าน ไหนเป็นพิเศษมากกว่าตัวนี้
อ่าส่วนเสียงแตกอ่ะ
แต่ก็จิโก้ซ่าๆแซ่บ
ที่โกซาซา ครับผมคนฟังนะส่วนตัวผมฟังผมมองผมมองว่าตัวนี้รวมๆแล้วเนี่ยเอ่อเสียงเสียงแหลมเสียงแหลมมาดี
ๆอืม
เสียงแหลมมาดีสำหรับ Mustang นะแต่ว่า ชัดที่สุดคือเสียงกลางเขาเสียงกลางเขาจะแบบกลางเลยเสียงกลางจะเด่นกว่าตัวนี้
อืม อืม
เสียงกลางจะเด่นกว่าตัวนี้ตัวตัวนี้จะออกไปทางแบบละมุนกว่าหน่อยอันนี้จะออกที่โก้อะ
อืม อ่า
เออ
อันนี้จะซ่าๆหน่อย
ใช่
อันนี้จะแบบผู้ดีผู้ดี
เออก็แล้วแต่ใครจะชอบจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีความคือด้วยด้วยการวางปิกอัพเนี่ยทำให้มันมันมีการแตกต่างกันด้วยแหละ
อ่าใช่อย่างเช่น ยิ่งมันอยู่ใกล้ bridge เท่าไหร่เสียงมันจะแหลมไงครับ
อ่า
อย่างอันเนี้ยสามสายล่างเขาตั้งไว้เอียง
ครับ
แต่อย่าง Mustang เนี่ยเขาเอียงทั้งสองตัวเลย
อืม
ก็คือสามสายล่างมันก็จะโฟกัสย่านแหลมแล้วก็ตัว สามสายบนก็จะไปย่านเบส
แต่ผมมีความรู้สึกว่าตรงนี้มันค่อนข้างอยู่กลางแบบจัดจัดกลางๆอ่ะมันกลางๆเสียงออกแบบ
อืม
อาร์ อาร์ อย่างเงี้ยเลย
อืม
เออ
คือไม่ไม่ได้แบบว่าอันไหนพิเศษเอียงเอียงใช่ไหม
ดี ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอ่า Mustang แล้วก็ Duo-Sonic สรุปเลยง่ายๆตัวนี้เป็นยังไงครับหล่อหวานหล่อเท่
อันนี้ หล่อหวานมันก็ได้นะหล่อหวานบู๊ได้แอบแอบบู๊ได้อยู่เหมือนกัน
แอบบู๊ได้ด้วยนะครับผมส่วนตัวนี้ก็บู๊เลยครับบู๊เลยแล้วก็ หวานได้แต่ผมมองว่าตรงนี้ค่อนข้างจะศาสตร์กว่า
อืม
นะก็ลองไปไปลองมาฟังก่อนหรือไม่ก็ลองไปลองจับดูที่ Music Arms ครับผมว่านะ
ใช่ครับ
ถ้าใครที่แบบมีความแบบมีความรู้สึกเป็นของตัวเองแล้วจับปุ๊บรู้ยังไงก็รู้
อืม เออเหมือนใครเบื่อ Tele เบื่อ Strat เนาะ
เออมาเลือกปุ๊บผมเอาตรงนี้แหละพี่
อืม
อ่าประมาณอย่างนั้นเลยนะจ๊ะก็ผ่านไปสำหรับอ่า Mustang แล้วก็ Duo-Sonic กดไลค์กด subscribe ไว้เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดูอีกอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับผมกับแก้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
Music Arms.